สวัสดีครับ วันนี้วันเสาร์ที่ 18 มิถุนายน พุทธศักราช 2565 ดาวดินถิ่นเมืองเลยนะครับ อยู่ที่นะครับจังหวัดหนองคาย ริมแม่น้ำโขงครับ ตอนนี้นะครับ ดาวดินถิ่นเมืองเลยนะครับ เดินอยู่ ตลาดนะครับ ถนนคนเดินนะครับ ที่จังหวัดหนองคายนะครับ ริมแม่น้ำโขงเลยนะครับ ซึ่งเมื่อสักครู่ที่ผ่านมานะครับ ดาวดิน เดินผ่านนะครับ ร้านเนี่ยครับขายริมถนนแบบนี้เลยนะครับ แต่ว่าสะดุดตานะครับ เดี๋ยวดาวดินจะพาทุกท่านไปดูว่าทำไมถึงสะดุดตานะครับผม คนก็เดินมาท่องเที่ยวเยอะนะครับ ผมแล้วก็ช้อปปิ้งนะครับอาหารรับประทาน อาหารของกินก็เยอะมากเลยนะครับ ทั้งสองฝั่งเลยนะครับ ผม ฝั่งนี้ก็กว้างไปนู่นเลยนะครับ คนเยอะมาก ซึ่งดาวดินมาเห็นก็คือนี่เลยนะครับ ร้านนี้เลยนะครับแซ่บปาก แซ่บต่อปากนะครับแซ่บแซ่บหมึกย่างสูตรน้ำจิ้มซีฟู้ดนะครับ
อันนี้จะแบ่งตาไหมล่ะ
ซึ่งด้านในมีอะไรเดี๋ยวดาวดินจะพาท่านไปดูนะครับ นี่ก็คือเป็น หอยเชอรี่นะครับ ผมที่ เสียบไม้ขายนะครับ ผม เมื่อสักครู่ดาวดินถามแล้วนะครับ ตัวนี้ก็คือ ไม้ละ10 บาทนะครับ ส่วนเล็กๆด้านในนู้นนะครับ ไม้ละ5 บาทนะครับ ซึ่งเดี๋ยวดาวดินก็จะอุดหนุนนะครับ เราจะไปลองชิมดูว่ารสชาติเป็นยังไงนะครับ ผมก็ ผมว่า2ไม้นี้ครับ นี่นะครับ2ไม้นะครับ เดี๋ยวเราจะลองชิมกันนะครับ ว่าจะอร่อยแค่ไหนนะครับ กี่บาทครับ เดี๋ยวผมโอนจ่ายนะครับ เดี๋ยวเราจะไปชิมกันนะครับ ใครผ่านไปผ่านมานะครับ จังหวัดหนองคายก็ถ้ามาริมเลียบแม่น้ำโขงนะครับ ก็จะมีนี่นะครับ ผมร้านนี้เลยนะครับ ผม ขายนะครับ หอยเชอรี่ย่างนะครับ นี่เลยนะครับ เดี๋ยวเราจะไปชิมกันนะครับ เดี๋ยวดาวดินจัดมา2ไม้แล้วครับ เดี๋ยวเราจะไปชิมกัน เราจะไปดูว่ารสชาติจะอร่อยแค่ไหนนะครับ ผม ซึ่งตลาดแห่งนี้นะครับ อยู่ริมแม่น้ำโขงนะครับ ผม จังหวัดหนองคายเลยนะครับ ผม ซึ่งหลายท่านก็จะรู้จักกันดีนะครับ ในสถานที่แห่งนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาชิมกันนะครับ ผมสำหรับหอยเชอรี่ย่างนะครับ เมื่อที่ดาวดินนะครับไป นะครับ เจอที่ตลาดนะครับ แคมของนะครับ ริมแม่น้ำโขงจังหวัดหนองคายนะครับ ผม ดาวดินก็เลย นะครับ ซื้อมา2ไม้นะครับ ไม้ขนาดนี้นะครับ ผมนี่ ไม้ขนาดนี้เขาบอกว่าชิ้นใหญ่แล้วนะครับเนี่ยครับ ไม้ละ10 บาทนะครับ ได้ประมาณนะครับ กี่หัวนะครับ1 2 3 4 5 6 7 หัวนะครับ ไม้นี้7หัว20 บาท ซึ่งจะมีขนาดเล็กกว่านี้นะครับ ที่ดาวดินได้ แผ่นกล้องให้ทุกท่านได้รับชมกันนะครับ ไม้ละ5 บาท เข้าใจว่าเป็นหอยเชอรี่นานะครับ หรือว่าหอยเชอรี่สีดำนะครับ ตามบ้านนาเราทั่วไปนะครับ เดี๋ยวจะมา ลองดูว่าเป็นยังไงนะครับ ซึ่งดาวดินก็ ยังไม่ได้ทานหอยเชอรี่ สีทองที่เป็นย่างนะครับแต่ว่าในส่วนของการก้อยการต้มนั้นได้รับประทานไปแล้วนะครับก็หนุบๆดีนะครับ เดี๋ยวจะมาชิมให้แล้วก็จะมา เล่าให้ทุกท่านฟังว่าที่ดาวดินได้ชิมแล้วเป็นยังไงนะครับอันนี้เป็น ความคิดนะครับส่วนตัวนะครับของดาวดินถิ่นเมืองเลยนะครับซึ่งแต่ละท่านก็คงจะแตกต่างกันไปเนาะนะครับก็ คงไม่มีดราม่าอะไรเนาะนะครับผมเดี๋ยวจะชิมแล้วนะครับผม ตอนนี้นะครับ เขี่ยน้ำจิ้มนะครับไม่เข้าเพราะว่าดาวดินชอบทานน้ำจิ้มเยอะๆนะครับเพราะมันจะน่าจะอร่อยดีนะครับผมอ่ะ เมื่อเราคลุกเคล้าน้ำจิ้มเข้ากันเรียบร้อยแล้วก็จะยกเข้าปากนะครับผม5 4 3 2 1นะครับ นะครับ นี่เมื่อกี้เอามา1หัวนะครับ ก็มันจะเหนียวเหนียวหน่อยนะครับผม มันจะเหนียวกว่าหอยเชอรี่พันธุ์สีทองนะครับผม แต่ว่ามีหลายร้านนะครับเมื่อวาน ดาวดินเจอ ในตลาดเมื่อวานมีประมาณ3ร้านนะ3ร้านค้า <coughs> ก็จะ เหนียวเหนียวหน่อยนะครับผมก็ อารมณ์เดียวกันกับที่กิน ตำส้มตำแล้วอยู่ในตำป่าที่เขาใส่หอยเชอรี่ครับ เหนียวเหนียวหนึบๆนะครับ สำหรับท่านใดก็ที่ลองเลี้ยงอยู่ก็ลองนำมารับประทานดูนะครับ เดี๋ยวนะครับ ดาวดินได้กลับที่อาณาจักรดาวดินการ์เด้นโฮมนะครับเดี๋ยวดาวดินจะ นำหอยเชอรี่พันธุ์สีทองมาย่างแล้วเดี๋ยวมาลองรับประทานดูว่า จะเป็นยังไงนะครับผมจะได้มาเล่าให้ทุกท่านได้รับชมกันนะครับ อย่าลืมกดติดตามดาวดินถิ่นเมืองเลยด้วยนะครับ YouTube ช่องนี้ช่องเดียวเลยนะครับติดตามความเคลื่อนไหวนะครับเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ท่านใดมีความคิดเห็นหรือคำแนะนำดีๆก็สามารถพิมพ์ใต้คอมเมนต์นะครับ เพื่อให้เพื่อนๆของเราจะได้นำไปปรับใช้นะครับผมสำหรับการเลี้ยงดูแลหอยเชอรี่นะครับผม สำหรับวันนี้สวัสดีครับ